โอ้โห สวยมากทุกคน Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ วันนี้เราจะกลับมายำสลาม กระปุกสลามเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้กระปุกเต็มค่ะทุกคน เราต้องรีบนำมายำด่วนๆเลยนะคะ วันนี้ยำสลามของเราจะออกมาเป็นสีอะไรขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นตามดูกันเลยค่ะมาค่ะ เราจะมาถึงกระปุกแรกนะคะ ถ้ามีสีน้ำตาลนะ แสดงว่าสลามของเราต้องสีหม่นแน่นอนค่ะ โอ้ สวยอันแรกก็สวยแล้วทุกคนดู โอ้ลืมถอดแหวน เดี๋ยวสลามจะไปติดในแหวนแม่ไหว้ <laughs> อุ้ยสวยทุกคนดู โอ้ เหมือนกาแฟเลยทุกคนนี่เนื้อดีมากอ่ะ ยืดนะ ว้าว เลิศมากเธอ เรามาปนกัน แล้วก็ยืด นี่ โอ้มีอันนี้ด้วยอะกากเพชรอะไรอ่ะ อู้กากเพชรสวยมากกากเพชรอันใหญ่ๆ ไม่รู้หลงมาจากไหนนะทุกคนสวยอ่ะ ดู เลิศอ่ะ เนื้อดี เนื้อดี นุ่มมากอ่ะ นุ่มฟูดู โอ้จิ้มฟิน <laughs> อันแรกก็เลิศแล้วค่ะ มาอันที่สองค่ะ ไหนมาดูซิ ว้าย อันนี้เป็นน้ำทุกคนดู <gasps> โอ้เป็นกาว เป็นกาวอยู่นะ แต่ว่าเหลวมากอะค่ะ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลยทุกคนอยู่ใต้ล่างด้วยนะ ลองจับนิดนึง เหมือนเขาจะเป็นสลามอะแต่ว่าเป็นสลามเหลวๆหรอ เฮ้ย ก็ไม่ติดมือนะ เนี่ยดูแปลกมากเลยอะ เอ้ย คือแบบเราเอามาติดกันแล้วมันก็ไหลลงอะทุกคนดู เหลวอะเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลยดึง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 นะ อันต่อมาค่ะ สีเหลือง ว้าว มือเลอะแล้ว โอ้เอายืด ยืดมากติดอยู่ที่ฝา ยืดยาวโอ้ เนียนมากเลยทุกคนเวลาเราทิ้งไว้นะ สลามเขาจะแบบเหมือน คัสตาร์ดเลยดูสิ ดู เหมือนกล้วยอ่ะโอ้ยืด ยืดมากหูเนื้อดีดูมีกากเพชรด้วยนะทุกคนอันนี้ เดี๋ยวเราจะจับอันนี้ให้ดู โอ้โห สวยมากทุกคนดู ยืด เลิศสุดๆเลย ยืด โอ้ นุ่มฟินมากอ่ะ ยืดนุ่มฟินสุดๆเลย นี่นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม เลิศค่ะ อันต่อมานะคะ สีเขียว ว้าว นี่ โอ้ อันนี้ก็นุ่มค่ะ ดูมันเหลวๆนะ แต่ว่าไม่ติดมือค่ะทุกคน สวย นี่อูยืด อันนี้ยืดนุ่ม นุ่มทุกอันเลยดู ยืดนุ่มหมดเลยเห็นปะ โอ้โห perfect อ่ะ นี่อันนี้ออกมาอีกอันหนึ่งนี่สีเขียวโหสีเขียวกับสีเหลืองเข้ากันอะ สวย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 อันต่อมาค่ะ นี่สีขาวกับสีน้ำตาล ว้าว ขอดูน้ำตาลก่อนน้ำตาลเหมือนอันเมื่อกี้ค่ะ เนื้อดีสีขาวอู้ สีขาวดีมากอะพี่สีขาวดี โอ้โห สีขาวดีมากเหมือนมีดินเบาอยู่ในสีขาวนิดนึงอู้สีขาวดีอะขอผสมกันได้ไหมเฮ้ยเนื้อดีมากเลยอะ ดูดิ โอ้โห นี่มาจากไหนเนี่ย เอาสีขาวกับสีนี้ผสมกันมันจะได้เป็นแบบว่าเหมือนช็อกโกแลต two-tone แบบนี้ ผสมแล้วก็บิดให้ดูด้วย โอ้โหบิดให้ดูด้วยนะจ๊ะ เป็น two-tone ค่ะสองสีแบบนี้เคยกินไอติมปะไอติม two-tone อ่ะ ได้อยู่สวยทุกคน อันนี้สวย อันนี้ดีฉันชอบ ชอบจุงเบยชอบชอบอ่ะ อันต่อไปสีดำว้าว เขียวดำค่ะ อันนี้เขียวเมื่อกี้ที่เหลือแน่นอน คือเวลาเราใส่แล้วเขาก็จะยุบ แต่ตอนใส่ตอนแรกมันจะใส่ไม่ได้ กระปุกมันจะไม่พอเนาะ อันนี้สีเขียวลงไปก่อน อู้ อันนี้ดำ โอ้ สวยจัง เหมือนกาแล็กซี่เลย เหมือนอยู่ในกาแล็กซี่เลยทุกคน สวยจัง ดู โอ้โห เสียง นุ่มมากอะนุ่มมาก แล้วก็ไม่ติดมือด้วย ดูดิโหแต่ละสูตรแต่ละอันดีๆทั้งนั้นทุกคน คือไม่รู้ว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนหรอกนะ ปนกันไปหมดแล้วเนี่ย แกะไปกี่กระปุกแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน เอาให้ล้นอะล้นโหสีดำสวยทุกคนดูวางเลย ว้าว คือแบบหลากหลายมาก มาสีม่วง ม่วงแดง มาดูกัน ว้าว ม่วงมุกโอ้สวย สวยมาก ดูโอ้โห สวยมากทุกคน ทำเองจริงไหมเนี่ยพี่พา พี่พาไปเอาของใครมาหรือเปล่า ทำไมสวยอย่างเงี้ย อ๋อถ้ามันทิ้งเอาไว้หรือเปล่าทุกคน สวยจังมันไม่มีทราย มันจำได้มันจะมีสูตรหนึ่งที่ใส่ทรายเข้าไปด้วยอ่ะหุ้ยแต่ทิ้งเอาไว้แล้วสวยเนาะ ถึงว่าทุกคนชอบดูยำสลาม เพราะสวยอย่างนี้นี่เองอ่ะ อลังมากอ่ะ ดูดิมันมีความแบบสวยมากอ่ะ มุกสวยมากแม่จ๋า อันนี้สีแดง โอ้นี่ก็ไม่ติดมืออุ้ยแต่มันหยุยๆข้างในหยุยๆข้างนอกแบบบอกไม่ถูก <laughs> มาค่ะอีกอันหนึ่งโอ้นี่สีใสกับสีขาวเฮ้ย เดี๋ยวนึกก่อนนะ อันนั้นใสเลยอ่ะ <gasps> ใส สีใส เจ๊คงทำไว้แล้วก็เอามาแอบไว้นี่แล้วกะว่าจะเอาไปทำอย่างอื่นแน่นอน <laughs> แต่ไม่ทันแล้วจ้ะเจ๊ได้สีใสวันนี้เราได้สีใสแกภูมิใจนำเสนอในความสีใสนั้นน้อยมากที่ยำสลามเราจะได้สีใสไงอันนี้คือทำเอาไว้ไม่ได้เกี่ยวอะไรว่าเอามานะคือทำเอาไว้กะว่าจะเอามาใส่นู่นใส่นี่ทำให้ดูใน ASMR อะไรเงี้ย แต่ว่าคงลืมอะแต่ว่าเอามายำแล้วไม่เป็นไรนี่แน่ <laughs> นี่แหละด้วยนะอุ้ยนี่เป็นสีฟ้าอุ้ยข้างล่างมีอะไรไม่รู้ <gasps> อ๋อ อันนี้มันเป็นขนมอะไรนะ สาคู นี่สาคูอ้าวโหพอเป็นชั้นแบบนี้เลิศอยู่แก ฮูฮูฮูอันนี้สวยดูดิ เป็นขนมเหมือนเลยนี่ มีกะทิอยู่ด้านบนไงนี่เธอหิวไหมหิวก็หาอะไรกินกันนี่มีกะทิอ่ะ ขนมสาคูใบเตยนี่อู้เลิศอ่ะสาคูใบเตยโอ้ชนะเลิศวันนี้มีแต่อันสวยๆมีแต่อันสวยๆอ่ะเลิศเลิศ อีกอันนะอีกอันสีม่วงกับสีแดงดูสิ โอ้อันนี้อุ้ยอันนี้เหลวๆอันนี้บอกไม่ถูกเลยอันนี้เป็นหิมะอ่ะอันนี้หิมะนี่เหลวๆเลย แววแววแวว เหลวๆส่วนอันนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นสีแดงที่มันเหลวๆด้านในข้างในเป็นมุกๆด้วยนี่เห็นปะ โอ้น่าจะเต็มแล้วอีกกระปุกหนึ่งน่าจะได้อยู่เดี๋ยว ขอดูก่อน เอาไม่ออกไม่หมดนะเอาไม่ออกแล้วกล่องไปไหนของกล่องเนี่ย มาค่ะสีน้ำตาลนะคะอีกอันหนึ่งค่ะ ว้าว น้ำตาลสวยมากจ้ะแม่ข้างในมีอะไรด้วยดูอ๋อมี sprinkle rainbow จ้านะจุดๆนี้โอ้โห อุ้ยทำไมวันนี้มีแต่สวยอันนี้เหมือนอายแชโดว์เลยทุกคนที่เอาไว้ทาเปลือกตาน่ะเหมือนไหมสวยนะ ใครเคยแต่งหน้ามั่งเนี่ยแบบนี้เลยฉันเคยแต่งหน้าตอนเด็กๆนางรำอะไรอย่างนี้ถือป้าย
Okay.
เหมือนเลยโอ้โหดู sprinkle rainbow สวย โอ้ยอันสุดท้ายก็สวยวันนี้มีแต่อันสวยๆอ่ะชอบทุกอันเลยอ่ะ ชอบทุกอันเลยสวยทุกคนดูว้าว เลิศอ่ะวางเลยอีกอันนึงได้ไหมขออีกอันได้เปล่า มาอีกอันนึงนะเอาให้ล้นไปเลย โอ้โหนี่สีฟ้า ว้าว อันนี้สวยเป็นสองสีค่ะฟ้ากับม่วง <gasps> ข้างในมีอะไรด้วยมีกากเพชรดูกากเพชรหลากสียืดมาก ยืดมากนะจุดนี้ดูความยืดความยาวความแบบโอ้โหหลายชั้น นี่สุดท้ายและไม่ท้ายสุด โอ้สวยสวยจริงๆเห็นไหมชอบทุกอันเลยวันนี้ชอบทุกอันเลยนะคะมีก้อนอะไรด้วยนี่อ๋อ ปอมปอม ก้อนปอมปอมทุกคนนี่จำได้สวยเนาะใส่ทุกอย่างเลยน่าจะเป็นไอศครีมยูนิคอร์นอะไรสักอย่างหรือเปล่านะน่าจะใช่น่าจะใช่ นี่ สวย เรียบร้อยแล้วมาเรามายำกันเลยดีกว่าสวยไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเหมือนอยู่ในกาแล็กซี่นะคะดู มีความเริ่มยำค่ะน้ำยำอย่างดีนะคะโอ้โห กว่าจะได้นะคะสีดำมาค่ะมาค่ะทุกคน ค่อยๆยำค่ะโอ้สีเขียว ปนกันแล้วสวยมากยืดมันจะมีอันเหลวอยู่นะอันเหลวเขาจะชนะเลิศหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่ โหอันนี้ออกเป็นสีแบบเหลืองๆส้มๆสวยเนาะ อือหือล้นทะลักค่ะอันที่มันแบบเหลวมันไปอยู่ตรงนู้นนะมันล้นทะลัก ล้นทะลักล้นทะลัก เลิศ เลิศมากอะไรมากนี่แบบถูกใจ เลิศมากอะไรมาก อู้สวยอะเงาวับเลยทุกคน เงาจริงอะดู สวย ยืด โอ้สวยไหมเลยนะวันนี้จะได้สีอะไรอะออกเทาๆไหมอะ โหจิ้มฟินอะ เทเลยไหม ยังมั่นใจหรือยังว่าเป็นก้อนข้างใต้ล่างอะเป็นก้อนอยู่หรือเปล่าอันนี้คือเลอะเลยนะเทเลยแล้วกันดูข้างนี้เลอะ เอาลากยาวมาค่ะลากยาวมา <laughs> โอ้โห สวยทุกคนดูยืดมาก สวยนะสีออกไม่หม่นมากขนาดมีสีดำนะ ดูดิจิ้มฟินสุดๆเลย เรียบร้อยแล้วทุกคนยำสลามของเราวันนี้นะสวยไหมคะชอบทุกสีเลยเห็นไหมต่อให้สลามสีมุกสีใสสีสวยขนาดไหนพอเอามายำกันแล้วก็จะเป็นสีมนๆแบบนี้แหละเธอเดี๋ยวพี่พาคิดว่าคลิปหน้าอาจจะเอาทั้งหมดมาแล้วนะอาจจะไม่รอให้มันถึง10กิโล100กิโลแล้วนะเดี๋ยวเรามาชั่งกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่กิโลนะคลิปหน้าสัญญาว่าจะเอาสลามทั้งหมดมาให้ดูเพราะว่ารกบ้านแล้วอยากทิ้งแล้วค่ะทุกคน คือแบบเลอะมากเลยใครแขกไปใครมาเขาก็จะบอกว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะคือมันแบบ อันนี้คืออะไรอ่ะมันทำไมแบบมันเป็นแบบนี้อ่ะทำไมเป็นอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยังเก็บไว้ทำไมอะไรเงี้ยมันทำอะไรได้หรออย่างเงี้ยเขินนะเขินเหมือนกันโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ